นี่เราจะสามารถลดละกิเลสหรือปิดกั้นอกุศลไม่ให้เกิด เราจะสามารถเจริญกุศลทำกุศลที่มีอยู่ให้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเครื่องมือสำคัญก็คือสตินะ นะเรามีสติ รู้ทันสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความคิดคำพูดการกระทำของเรา นั่นแหละ นอกจากเป็นสัมมาวายามะแล้วนะ มันยังเป็นการพัฒนาสติของเราด้วย นี่ตรงที่เรามาถึงสัมมาวายามะเรารู้แล้วว่า ทิศทางของชีวิตเรานะต้องลดละอกุศลต้องเจริญกุศลขึ้น อกุศลเกิดตอนไหนตอนไม่มีสติ นะกุศลเกิดตอนไหนตอนที่มีสติ เพราะฉะนั้นสติสำคัญมากนะเป็นองค์ธรรม งั้นเวลา จิตใจเราเกิดโลภโกรธหลงขึ้นมารู้ทันลงไปนะ ตรงที่เรารู้ทันปั๊บเนี่ยนะกุศลจะเกิดแล้วอกุศลจะดับแล้ว ในที่สุดเราจะก้าวเข้าไปสู่สัมมาสติ สัมมาสตินะไม่ใช่สติธรรมดา สิ่งที่เรียกว่าสัมมาสตินั้นคือสติปัฏฐานนะ มีสติรู้กายนะมีสติรู้เวทนามีสติรู้จิตใจของตัวเอง มีสติรู้สภาวะธรรมทั้งหลายทั้งรูปธรรมนามธรรมทั้งกุศลทั้งอกุศลนะ รู้กระบวนการ งั้นเบื้องต้นนะก็ดูมีสติรู้สึกกาย เห็นกายในกายเนืองเนืองเห็นเวทนาในเวทนาเนืองเนืองเห็นจิตในจิตเนืองเนือง อย่างที่เราคอยรู้เท่าทันว่าอะไรอยู่เบื้องหลังความคิดอะไรอยู่เบื้องหลังคำพูด อะไรอยู่เบื้องหลังการกระทำนั่นคือการรู้เท่าทันกุศลหรืออกุศลที่เกิดขึ้นในจิตเรานี้เราฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะนอกจากสัมมาวายามะเจริญแล้วสัมมาสติยังเจริญขึ้นด้วย เพราะสิ่งที่เราฝึกอยู่นั้นนะมันคือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะเพราะฉะนั้นการดูจิตเนี่ยนะ ทำอันเดียวนั่นแหละ มีสติรู้ทันจิตของตนเองไปนั่นแหละ องค์มรรคทั้งหลายจะพัฒนาขึ้นมาหมดเลยนะ อย่างเรามีสติรู้ทันใช่ไหม กิเลสอะไรเกิดเรารู้ทันนะ ความคิดคำพูดการกระทำการดำรงชีวิตของเราก็ไม่ผิดใช่ไหม จิตใจของเราก็สะอาดมากขึ้นมากขึ้นมีความเพียรชอบดีขึ้นดีขึ้น สติของเราก็จะยิ่งว่องไวขึ้น จนมันไม่สามารถบงการความคิดคำพูดการกระทำการดำรงชีวิตของเราได้สัมมาสติเกิดขึ้น คือเราสามารถเจริญจิตตานุปัสสนา ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราหัดดูจิตดูจิตเนี่ยนะมันจะครอบคลุมองค์มรรคทั้งหมดเลยนะงั้นหัดรู้ไปเรื่อยๆนะ สติของเราก็จะเร็วขึ้นเร็วขึ้นนะต่อไปเนี่ยจิตขยับนิดเดียวนะมันเห็นแล้วล่ะ